สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ เปาวลีที่ล่าสุดคลอดลูกสาว น้องแสนดี งานนี้ทำเอาคุณปู่ซูโม่กิ๊กปลื้มสุดๆ จนต้องแชร์โมเมนต์ดีๆ วันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้ว นักร้องสาวเปาวลี คุณแม่ป้ายแดง ถือฤกษ์วันที่ สิบเก้า เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลอดลูกสาวน้องแสนดี โดยคุณสามีเอิร์ธการกิจเจริญได้โพสต์ภาพวินาทีสุดประทับใจ พร้อมเขียนข้อความสุดซึ้งถึงลูกสาว ระบุว่าที่พ่อแม่เคยบอกเราอยู่ตลอดว่า รักมากๆ ทั้งๆที่หน้าก็ยังไม่เคยเห็น อ๋อ ตอนนี้เข้าใจแล้ว You are my sunshine เด็กหญิงแสนดีกิจเจริญ แสนดีทำเอาคุณปู่ซูโม่กิ๊กปลื้มใจจนต้องแชร์โมเมนต์ดีๆ ลงอินสตาแกรมส่วนตัวเลยทีเดียว งานนี้ก็อุ้มน้องแสนดีแบบไม่ปล่อยกันเลยทีเดียว รู้เลยว่าหลงหลานหนักมากจริงๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ